สวัสดีค่ะ ดิฉันนวลนิกล้าขยัน นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ กลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ดิฉันน้อมจิตลือวัฒนานนท์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็จะได้มาแลกเปลี่ยนเรื่องของการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือกขคจจากพี่ออมจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมือง ซึ่งอยากจะให้พี่ออมได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของการดำเนินงานหมู่บ้านกขคจเพื่อให้ถ่ายทอดไปถึงพี่ๆน้องๆพัฒนากรได้นำแนวทางนี้ไปใช้ในพื้นที่ของเจ้าของนะคะก็อยากจะถามพี่ออมค่ะว่า เงินที่สนับสนุนโดยกรมการพัฒนาชุมชนจำนวนเงิน สองแสนแปดหมื่น เนี่ยที่สนับสนุนลงมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเฮา หลายส่ำใดค่ะ
อยากเสียว่าเล่าถึงเรื่องของการได้เงินมา การได้มาของเงินกองทุนกขคจนะคะ ซึ่งมันเป็นมติของคณะรัฐมนตรีได้จัดสรรมาในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องอาชีพให้แก่พี่น้องเฮา ที่เป็นหมู่บ้านที่มีการตกเกณฑ์เรื่องจปฐ ในตัวชี้วัดเรื่องรายได้ เพิ่นก็เลยจัดสรรลงมาให้ในงบประมาณหมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น แล้วที่นี่เอาให้มา ให้พี่น้องเฮานี่ที่เป็นครัวเรือนยากจน ได้เอาไปประกอบอาชีพ ซึ่งอาชีพที่จะต้องเฮ็ดก็มีหลากหลายนะคะ แต่ว่าข้อห้ามของเพิ่นคือ หนึ่ง ถ้ามีการกู้ยืมไปแล้ว ห้ามเอาไปใช้หนี้ อันที่สองก็คือ ห้ามเอาไปซ่อมแซมบูรณะเฮือนซ่านบ้านซอง อันที่สามก็คือ ห้ามเอาไปใช้ในครัวเรือนนะคะ เพิ่นมีแนวความคิดว่า ถ้ามีการกู้ยืมเงินแล้ว เอาไปประกอบอาชีพก็ต้องมีเงินมาใช้หนี้นะคะ แต่ที่นี่ ในการบริหารจัดการ ของ หมู่บ้านที่มีเงินกองทุนหมู่บ้านนะคะ เพิ่นก็สิให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาเจ็ดถึงเก้าคน ซึ่งเจ็ดถึงเก้าคนเดิมที่นี่ เพิ่นให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นโดยตำแหน่งเป็นประธานโดยตำแหน่งนะคะซุมื้อนี้บ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ใหญ่บ้าน ให้มีการเลือกตั้งแล้วก็มีการส่งตัวแทนนะคะกลุ่มองค์กรเครือข่ายในหมู่บ้านเข้ามาเป็นตัวแทน เจ็ดถึงเก้าคนแล้วก็มีการคัดเลือกแล้วก็มอบหมายว่าสิให้ผู้ใดไปเบิกถอนเงินในบัญชีธนาคารนะคะสามคน แล้วในระเบียบเพิ่นบอกว่าสามารถเบิกได้สองในสามนะคะ แต่ว่าหลักการปฏิบัติจริงๆก็คือไทบ้านเขาเจ้าก็สิให้เป็นเบิกสามในสามซึ่งมันก็บ่ผิดระเบียบนะคะ แล้วที่นี่ในส่วนนี้เพิ่นยังมีข้อจำกัดอยู่อีกว่า ถ้ามีการกู้ยืมเงินไปแล้วนะคะ จะต้องมีการชำระหนี้ภายในสามปีบ่เกินห้างวด คณะกรรมการเนี่ยจะต้องรู้ในเรื่องระเบียบนี้ เมื่อได้รับเงินจากลูกหนี้แล้วจะต้องนำเงินเข้าบัญชีบ่ให้เกินสามวันทำการนะคะ ถ้าเกินสามวันทำการก็ผิดระเบียบ
ค่ะ มื้อหั้นกับพี่อ้อมได้ เอ่อ เว้าเรื่องของที่มาของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ทีนี้นะคะ อยากจะให้พี่อ้อมได้แลกเปลี่ยน เอ่อ ประสบการณ์ในเรื่องของการเฮ็ดงานหมู่บ้าน กขคจ ในปัญหากรณีที่หมู่บ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องความเสียหายของเงินทุนนะคะ พี่อ้อมมีวิธีการในการแก้ไขปัญหากรณี เอ่อ เงินเสียหายจั่งใดคะ
จริงๆแล้วอ่ะขออนุญาตเท้าความนิดนึงด้วยความเจ้าของได้เปลี่ยนสายงานจากเจ้าหน้าที่การเงินเนาะได้สอบบรรจุไปเป็นนักพัฒนากร เพิ่นให้ลงไปเบิ่งในเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านกขคจเฮาได้ลงไป แต่ว่าก็อยากขอบคุณอ่าพัฒนากรรุ่นพี่ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นเฮ็ดไว้ก็ดีพอสมควรนะคะแล้วที่นี่ก็ไปอาศัยกินบุญเก่าไปอาศัยประสบการณ์ของเพิ่นที่เพิ่นซอยชี้แนะนะคะ แต่ที่นี่การออกติดตามเงินกขคจตัวนี้เนาะมันเป็นเงินที่ที่มันเป็นเนื้อนาบุญของกรมการพัฒนาชุมชนเฮาซึ่งพัฒนากรของเฮาทุกคนนี่จะต้องลงติดตาม มันเป็นข้อกำหนดเลยว่าเฮาจะต้องลงไปดูแลถ้าเกิดมาผิดพลาดอิหยังมามันก็สิยากเพราะว่าในแบบการยื่นขอกู้ยืมเงินพัฒนากรจะต้องร่วมในการประชุมจัดเวทีประชุมอนุมัติพิจารณาเงินทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในกขคจนะคะที่ไปอยู่บ้านหนึ่งพอไปหาเท้าหาว่าเงินกขคจอยู่ไสไทบ้านบ่ฮู้จักจักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยใช้วิชาเป็นการเงินนะคะเข้ามานะคะที่แรกพอใช้วิชาเป็นการเงินเข้ามาก็คือหนึ่งจะต้องไปท้าวหาในเรื่องของ statement ว่าเขายังมีบัญชีเงินฝากอยู่กับธนาคารใดนะคะแล้วคนที่ดูแลเงินตรงนี้เขาเขาสิบ่บอกเลยว่า สมุดยังเหลือบ่สมุดบัญชีเงินฝากยังเหลือบ่ไปฝากกับธนาคารไหนเขาจะบ่บอกเลยนะคะมันโดนแล้วเนาะตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีสามหกแม่นบ่คะก็ประมาณปีห้า ห้าห้าบ่ถ้าพี่จำบ่ผิดเนาะมันก็โดนไทบ้านเขาเจ้าอาจจะลืมไปแล้วด้วยที่ว่าเงินกขคจมันเป็นเงินบ่มีดอกเบี้ยมันก็เลยบ่ได้มีความเดือดร้อนว่าจะต้องฟ้าวส่งจะต้องหมุนเวียนเงินจังซี้แหมค่ะมันก็เลยอาจจะเป็นการยากจักหน่อยนะคะที่นี่ก็เลยไปเท้าเอาธนาคารแต่ละธนาคารก็สิมีที่ในระเบียบเขาบอกว่าจะต้องมีการฝากเงินกับธนาคารซึ่งเป็นธนาคารของรัฐธนาคารของรัฐก็สิยากหยังแม่นบ่ล่ะก็สิมีธนาคารออมสินธกสกรุงไทยเข้าไปหาผู้จัดการเลยค่ะขออนุญาตว่าขอให้เพิ่นค้นสมุดบัญชีเงินฝากกองทุนกขคจบ้านใดเขาก็บอกไปแม่นบ่ค่ะว่ามันยังมีในบัญชีบ่หรือมีการปิดสมุดไปแล้วหรือยังถ้าไปหาทั้งสามธนาคารนี่บ่เห็นแปลว่าเราต้องแปลได้เลยว่าแปลว่า <coughs> เงินโครงการนี้ปิดไปโดยปริยายนะคะที่นี่ด้วยความโชคดีของเฮาไปธนาคารออมสินไปพ้อพอดีได้ statement มาแต่ว่าได้ statement มาแล้วยังบ่ทันได้ได้ลูกหนี้เงินใน statement นั่นเหลือพันกว่าบาทก็เลยว่าเอ๊ะสิเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้ลูกหนี้จั่งสิครบ สองแสนแปดหมื่น เนาะปกติแล้วเงิน สองแสนแปดหมื่น นี่ถ้าบ่มีเงินเป็นตัวเงินในธนาคารมันก็จะต้องมีทะเบียนคุ้มลูกหนี้พอบวกกันเสร็จแล้วนี่มันจะต้องได้ สองแสนแปดหมื่น แม่นบ่คะเอิ้นประชุมเอิ้นประชุมหมดหมู่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านเฮาต้องใช้เครือข่ายแต่ว่าตอนที่พี่ลงนั่นเปลี่ยนผู้ใหญ่บ้านสองรายแล้วสองรายแรกก็บ่ได้อิหยังมากมายเนาะเขาเจ้าก็ว่าบ่ฮู้บ่เห็นแต่ว่าเฮาต้องใช้ความว่าความเอาใจใส่เขาเจ้าความใส่ใจเขาเจ้าเนี่ยค่ะว่าถ้าเฮ็ดเงินอันนี้นี่ถ้ามันบ่มีอีหลีนี่เฮาต้องหมั่นเข้าไปหาไทบ้านต้องหมั่นเข้าไปหาผู้นำต้องหมั่นไปแสดงตัวตนว่าเฮานี่เข้ามาในหมู่บ้านนี่มาเรื่องหยังมื้อนี้เฮามาเรื่องหยังถ้าเฮามาเรื่องเฮ็ดแผนเฮาก็สิบอกว่ามาเรื่องเฮ็ดแผนมื้อนี้มาเรื่องกขคจเด้อแต่ว่าอย่าลืมว่าพนักงานอย่าลืมผู้นำแท้ๆให้เว้ากับผู้นำให้เฮาเริ่มต้นจากผู้นำก่อนเฮาจั่งสิขวนขวายได้ว่า เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิได้ลูกหนี้คืนมา พอพี่เอิ้นประชุมแล้วไทบ้านมิดที่แรกบ่ตอบคำถามเราเลย เฮ็ดคือจั่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านนั่นแหม พี่ก็เลยจนเป็นผู้นำคนปัจจุบันนี่ล่ะ พี่ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ดีบ่ท่าน พี่สิเฮ็ดหนังสือ แต่ว่าท่านอย่าฟ้าวโวยวายเด้อ พี่สิเฮ็ดหนังสือในลักษณะของการยืนยันยอดและก็ทวงหนี้ มันสิเฮ็ดเป็นจั่งซี้ พี่ก็เลยเฮ็ดหนังสือออกจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเพราะว่าเงิน กขคจนี่มันยังอยู่ในความดูแลของ
กรมการพัฒนาชุมชน
กรมการพัฒนาชุมชนนะคะ พี่ก็เลยขออนุญาตหัวหน้าพี่เฮ็ดหนังสือยืนยันยอดออกไป พี่บ่รู้ล่ะว่าผู้ใดมีหนี้จักบาทพี่บ่รู้แต่ว่าพี่ให้เป็นหนี้เลยผู้ละหมื่น <laughs> พี่ใส่ความ <laughs> พิเศษว่าให้เป็นหนี้คนละหมื่นแล้วพี่ก็เบิ่งในการบันทึกข้อมูลจปฐเนาะว่าครัวเรือนที่มีอยู่จริงในหมู่บ้านมีจักครัวเรือนพี่ก็เฮ็ดตามรายชื่อนั่นเลยว่าหัวหน้าครัวเรือนนี่ละเป็นหนี้ฟีดแบ็กกลับคืนมาคือหยังรู้บ่ไทบ้านผิดกันหมดบ้าน <laughs> ก็เลยว่าเออการผิดกันหมดบ้านนี่ก็บ่แม่นว่าบ่แม่นแนวดีเดะบางอย่างก็ดีบางอย่างก็บ่ดีแต่ว่าถ้าเป็นกขคจนี่สิดีจักหน่อยญ้อนหยังรู้บ่ญ้อนว่าเขาได้ไปสู้กันว่าเจ้าใช้หนี้หรือยังข้อยใช้หนี้แล้วเด้อผู้ใดที่เขาเป็นเริ่มมาสารภาพบาปนำเฮาเพราะว่าโตทั้งใต้หนังสือนั่นเฮาสิให้บอกนำเด้ว่าณปัจจุบันนี้เจ้าเป็นหนี้จักบาทให้ติ๊กมาเลยเฮาเริ่มได้ลูกหนี้คืนมาผู้ที่เขาเจ้ามีจิตสำนึกนั่นแหมค่ะเขาเจ้าก็สิบอกมาว่าเขามีหนี้เท่าใดแต่ว่าการไปให้เขาเจ้าตอบตัวนี้ได้นี่พี่เขาไปชุไปประชุมต่อเนื่องอยู่สามไฟห่างกันอยู่อันละอาทิตย์บ่แม่นว่าห่างเป็นเดือนเด้เป็นละอาทิตย์ต้องหมั่นประชุมอีหลีเรื่องบาปบุญคุณโทษนี่พี่ก็สิเว้าไปหมด <laughs> ถ้าผู้ใดบ่ใช้หนี้ก็สิเป็นกรรมเป็นหยังพี่ก็สิว่าไปเฮาก็ได้เรื่องนี้เข้ามาเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เงินมันแต่โดนโดยส่วนใหญ่แล้วคนแก่เป็นคนกู้เนาะกู้ให้ลูกให้เต้าไปเฮ็ดหาอยู่หากินจั่งซี้แหมผู้ย้านบาปเขาก็มาสารภาพพี่ก็ได้เงินได้เป็นตัวเลขขึ้นมาอยู่ประมาณ หกหมื่นที่แรกเป็นตัวเลข แต่ว่าผู้ผู้บ่ติงก็มีผู้บ่อยากใช้หนี้เนาะเพิ่นว่าเงินฟรีเพิ่นบ่ได้เข้าใจพี่ก็สิใช้ผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนอีกตัวหนึ่งยามมื้อเช้านี่ให้เขาประกาศซุมื้อซุมื้อเจ้าอย่าบอกว่าทวงหนี้เด้อบอกผู้ใหญ่บ้านให้บอกว่าผู้ใดเป็นหนี้เพิ่นให้มาใช้เด้อมันก็สิทยอยเข้ามาที่สิประชุมนำเขาซุเดือนประชุมอ่าประจำเดือนของหมู่บ้านเนาะที่สิไปให้เขาเจ้าเห็นหน้าซุมื้อซุมื้อที่มีการประชุมแล้วก็ทุกครั้งที่มีการอบรมในเรื่องกองทุนหยังก็สร้างบ่จำเป็นว่าจะต้องอบรมเรื่องกองทุนของกรมการพัฒนาชุมชนเรื่องของเกษตรก็ขอแทรกเพิ่นแหน่นำแหน่จักหน่อยเพราะว่าหยังเฮาอยากเว้าเรื่องนี้แล้วอย่าลืมว่ากขคจให้ไปเฮ็ดอาชีพเฮ็ดอาชีพเกษตรกรรมก็ได้ถ้าเจ้าอยากกู้ก็บอกหมู่มาใช้หนี้เด้อก็คอยทยอยมาพอรอบแรกพี่ได้หกหมื่นแม่นบ่จนมาพี่ได้แสนหนึ่งเริ่มทยอยมาผู้ลางคนย่างกายหน้าเฮาก็มาสารภาพว่าหัวหน้าฉันเป็นหนี้อยู่ สองพัน เดี๋ยวฉันสิขายข้าวหน้าปังรอบนี้ฉันสิมาใช้หนี้ซะก่อนว่าซั่นแต่ที่นี่พอฮอดยามมาแล้วมันมาหยุดกึกมาหยุดกึกอยู่ตอนได้เงินประมาณแสนสองเนาะมาหยุดบ่ติงเลยพี่เลยว่าเอ๊ะสิเฮ็ดจั่งใดน้อข้อยก็สิเกษียณแล้วสิส่งต่อน้องนุ่งนี่ก็สิยากน้องนุ่งเขาเข้ามาแล้วเขาก็สิจ่มให้ว่าโอ้ยเฮ็ดเวียกบ่บ่จบก็เลยว่าเอาจั่งซี้ก่อนที่จะจบเรื่องพี่ประชุมต่อกันอยู่อีกว่ามันเกือบสิบไฟไฟละสิบมื้อสิบห้ามื้อเข้าไปนะคะที่ระหว่างสิบปีนั้นระหว่างเดินทางมาในสิบปีนั้นพี่สิให้ผู้นำเขานี่สร้างเครือข่ายในหมู่บ้านเกี่ยวกับเรื่องกองทุนต่างๆไว้นะคะอย่างเช่นให้กขคจเป็นเครือข่ายกับกองทุนหมู่บ้านให้เป็นกับเครือข่ายกองทุนปุ๋ย เอส เอ็ม แอล แล้วก็ออมทรัพย์จังซี่แหมค่ะพี่สิให้เขาเจ้าเป็นเครือข่ายไว้อ่าในในแต่ละกองทุนเนาะในเมื่อคุณได้กำไรมาแล้วนี่จะต้องมีการจัดสรรผลกำไรเป็นส่วนเป็นส่วนไว้แต่ในส่วนที่จะต้องบ่ขาดหายไปเลยนี่คือจะต้องเป็นหนึ่งเรื่องสวัสดิการ สองเป็นเรื่องสาธารณประโยชน์ เพราะว่าเงินสองอันนี้นี่ มันสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือในแต่ละกองทุนได้ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้นี่ ถ้าเว้าถึงแล้วนี่ กขคจเฮาเงินเฮาขาดแม่นบ่ค่ะให้เฮาไปหาเงินหม้องอื่นมาใส่ได้บ่นี่ ยากมากพี่เคยเว้ากับไทบ้านว่า ถ้าซั่นเฮาเฮ็ดผ้าป่าดีบ่ฮึ ถ้าเฮ็ดผ้าป่านี่เป็นเรื่องที่จะ เฮ็ดให้หมู่บ้านผิดกันเด้คนในหมู่บ้านผิดกัน แต่ถ้ามีการสร้างเครือข่ายมีการบริหารจัดการบูรณาการร่วมกันในแต่ละกองทุน มันสิเป็นการง่าย เฮาก็สิขออนุญาตว่าเออกองทุนนั้นเจ้ามีเงินบ่ในเรื่องของสาธารณประโยชน์ ให้จัดเวทีเบิ่งก่อนนะ ว่าสิขอใช้เงินตัวนี้เอามาอุดเงินกขคจได้บ่จั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าเงินที่ขาดหายไปนั่น สิบ่ให้ไปไส แต่ด้วยความความเป็นพี่พี่จะต้อง มามีการปิดงบดุลเด้ ปิดงบดุล ให้ไทบ้านเขาเจ้าได้เห็นว่า เงินตัวนี้นี่ สองแสนแปด เป็นเงินกองทุนกขคจสองแสนแปด เป็นเงิน ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารเท่านี้เป็นเงินบริจาคเท่านี้ลูกหนี้เฮาเป็นเท่านี้ เขาจังสิได้รู้ได้ว่า เงินที่เขาหายไปนิดๆน่ะ เท่าใด แล้วเฮาก็สิมา สืบสาวราวเรื่องว่า คณะกรรมการผู้ใดเอาไป ซึ่งเฮาก็ เอิ้นคณะกรรมการชุดเก่า มันมาจับเข้าคุยกันเลยว่า เงินเขาเจ้าหายนี่มันไปอยู่ไส ผู้ใดเป็นผู้เก็บเงิน ผู้ใดเป็นผู้ไปร้อยเบิกเงินไปใช้จั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าหนึ่งกขคจเขาเจ้าให้เบิกสองในสามเนาะ สามารถคุยกันแล้วก็ไปเบิกเอาเลยก็ได้จั่งซี้แหมสมัยแต่กี้เขาบ่เขาบ่อยากเอาผ่านอำเภอเด้ซึ่งผู้ลางคนเขาก็บ่ได้เข้าใจในเรื่องระเบียบนะคะ ก็เลยได้ได้ยอดเงินว่า มีผู้นี้ล่ะเอาไป แสนหก ก็เลยไปถามไปคุยที่นี่การไปคุยนำเขานี่ สิเข้าไปแต่เจ้าหน้าที่บ่ได้เด้อค่ะ จะบอกไว้ให้ก่อนเลย
มีผู้ใดไปนำค่ะ
ต้องให้ผู้นำเพิ่นไปนำค่ะ ให้ผู้นำหนึ่งผู้ใหญ่บ้าน สองผู้เฒ่าผู้แก่ สามคนที่เคยเป็นคณะกรรมการในชุดของเรานั่นล่ะเข้าไปคุยกัน เข้าไปคุยกันให้รู้เรื่องว่า มันเหี่ยไปไสณตอนนั้น แล้วคนที่เอาไปรับสารภาพบ่แต่ว่าด้วยความโชคดีของของหมู่บ้านด้วยความโชคดีของของไทเฮาเนาะเพิ่นรับสารภาพว่าเพิ่นได้เอาไปอีหลีแต่ว่าเอาไปใช้แบบบ่ฮู้โต ฮอดยามมาไทบ้านเอาเงินไปให้แล้ว ผันเอาใส่กระเป๋าผันบ่ได้ลงบัญชีไว้จั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นก็รับสารภาพแต่ที่นี่ สิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิได้เงินมาครบ ก็เอิ้นประชุมล่ะค่ะใช้เวทีนั่นขอใช้เงินสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านเอามาอุดเงินกขคจตรงนี้ให้มันเต็ม สองแสนแปด ไทบ้านเพิ่นสิคุยกันเองเด้ว่าอยากได้มองนี้มองนี้เข้ามาให้ เฮาแทบจะบ่ได้ต้องบอกเลยนะคะเฮาจะบ่ได้ต้องบอกเลยว่าลองเอาเงินอันนั้นมาใส่เบิ่งกันดูลองเอาเงินอันนี้ใส่เบิ่งกันดูเฮาบ่ได้บอกเลยให้เขาคิดเอง เพียงแค่ว่าเฮาเฮาสิเว้าถึงความจำเป็นให้ฟัง ถ้าได้เงินมาครบแล้ว สองแสนแปด มันสิเป็นผลดีกับไทบ้านจั่งใดแค่นั้นนะคะ เขาเขาสิคุยกันเองแต่ที่นี่การเฮ็ดหยังก็สร้าง พี่อยากบอกพี่น้องพนักงานทุกคนไว้ว่า หนึ่ง ยามเวลาเฮาลงพื้นที่กรุณาไปบันทึกในปกข้อสามสอง ทุกครั้งที่มีการประชุม ให้บันทึกการประชุมให้ละเอียดยามเวลาเขาผิดกันมาเขาจังเอาหยังเฮาบ่ได้เพราะว่ามันมี เอกสารเป็นลายลักษณ์อักษร ที่จะป้องกันตัวเฮาได้เต็มร้อยนะคะ ที่พี่สิพยายามบอกน้อง แล้วที่นี่หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยตกลงกัน แต่ว่า เอ่อ ในม้วนของที่เฮาเฮ็ดเครือข่ายไว้ว่าหนึ่งหันเนาะ ปรากฏว่าในกองทุนของหมู่บ้าน เพิ่นมีเงินสาธารณประโยชน์เก็บไว้ตั้งหากเด้เพิ่นก็เลยว่าเอาจั่งซี้ดีบ่ ให้ผู้เพิ่นเอาเงินไปมากู้หม้องนี้ กู้หม้องนี้เฮ็ดหนังสือเขียนกู้ไว้ แล้วก็คุยกับลูกกับเต้าเขา ให้เขาผ่อนจ่ายเป็นเดือนจั่งซี้แหมค่ะเขาก็ยอมรับทั้งครอบครัว ก็คาดว่าสิหมด บ่เกินสองปีแหมค่ะ เขาก็ยอมรับสภาพ และที่นี่เฮาก็มาดำเนินการในเรื่องของกขคจต่อไปทางหน้าเนาะ เฮาก็เอิ้นประชุมอีกรอบหลังจากที่ตกลงกันได้แล้ว
พอได้เงินครบแล้วสองแสนแปดแม่นบ่ค่ะ
แม่น พอตกลงว่าสิเอาเงินตัวสาธารณประโยชน์นั่นมาอุด ให้มันได้ สองแสนแปด แต่ว่าเงินยังบ่ทันได้เข้าบัญชีเฮาเด้ บ่ทันได้เข้าบัญชีกกขคจ แต่ว่าเฮาต้องประชุมก่อนเฮาจะต้องมาจัดตั้งคณะกรรมการ ใหม่ ไปเฮ็ดเรื่อง เปลี่ยนผู้มีอำนาจเบิกถอนแม่นบ่คะ เพื่อที่จะมีผู้บริหารเงินต่อไปทางหน้า ถ้าเกิดบอกว่าเอาเงินมาเข้าบัญชีกขคจให้เต็ม สองแสนแปดหมื่น ปุ๊บ แต่ว่าเฮาบ่มีผู้บริหาร เฮาเดินหน้าบ่ได้คือเก่า มันก็สิตายคือเก่า ทีนี้พอเฮาเลือกคณะกรรมการปุ๊บ เฮามีคนรับผิดชอบการเบิกจ่ายแม่นบ่ล่ะ แล้วก็มีการคุยในหมู่บ้าน คุยในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าไทบ้านเขาก็สิอาจจะว่าบ่แม่นเรื่องเล็กนะคะ ก็คือให้เขาคุยกันว่า เงินมวลของกขคจ สองแสนแปด คือเงินของแผ่นดิน แม่นบ่คะ เงินของแผ่นดิน แถมบ่พอบ่มีดอกเบี้ย แต่ว่าบัดนี้กรรมการคณะกรรมการมาบริหาร ยามเวลาไปฝากเงินก็มีค่าใช้จ่ายแม่นบ่คะ ยามเวลาเฮ็ดเอกสาร มันต้องเฮ็ดสามชุด บัดแต่ที่นี่ พอเฮ็ดสามชุด ไปถ่ายเอกสารแบบฟอร์มต่างๆ ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมด เฮ็ดจั่งใดหมู่เจ้าจั่งสิบ่ให้คณะกรรมการเดือดร้อน เว้าในเวทีเลย แล้วให้หมู่เจ้าพากันช่วยคิดเบิ่งกันดู ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกรรมการจั่งสิบ่เดือดร้อน เพราะว่าเพิ่นมาอำนวยความสะดวกให้เฮาแล้ว ให้ไทเฮามีเงินไปเฮ็ดอาชีพ ให้ไทบ้านเขาสู้กัน พอเขาสู้กันได้แล้วเรียบร้อย สิมีรายหนึ่งบอกว่า หัวหน้าให้คิดดอกเบี้ย ก็เลยว่าบ่ได้เด้ค่ะ ในระเบียบเพิ่นบ่ให้คิดดอกเบี้ย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปฏิเสธในเรื่องของการให้บริจาค เฮาสามารถที่จะแทนคุณแผ่นดินของการบริจาคเงินมาซอยหม่องนี้ได้ ให้พวกท่านพิจารณาเบิ่งนะคะ แล้วอย่าลืมว่าถ้าพวกท่านบริจาคหลาย แล้วเงินกขคจแบบฟอร์มเขาบ่ได้บอกว่าจะต้องมีคนค้ำประกันแม่นบ่ ถ้าเกิดว่าคนกู้เราอยู่ผู้เดียว เกิดแล้วตายบ่มีเงินใช้หนี้เฮ็ดจั่งใดหั่น เฮาก็สามารถที่จะเอาเงินบริจาคมาปิดตรงนี้ให้มันได้เต็มก็ได้นะคะ คนอยู่ต่อไปทางหน้าเพิ่นก็สิย่างแบบสำบาย เพิ่นก็สิมีความสุขในการบริหารจัดการ ลูกหลานที่เฮาเขามาต่อจากเฮาที่จะมาบริหารจัดการต่อจากเฮา เขาก็สิยิ้มได้ว่า โอ้ย ตั้งแต่รุ่นพ่อใหญ่นั่นล้มเหลว รุ่นพ่อใหญ่นี่มาฟื้นฟู รุ่นผู้นั้นผู้นี้มาเฮ็ดดีตัวพ่อแม่พี่น้องได้มีเงินมาบริหารจัดการมาเฮ็ดอาชีพ มาสืบต่อต่อเนื่อง แต่ว่าอยากขอบคุณคณะรัฐมนตรีในยุคนั้นนำอยู่ว่าเพิ่นก็เห็นอกเห็นใจ อ่าประชาชนเนาะ ว่าให้มีอาชีพ ถ้าบ่มีเงินก้อนนั้น สมัยแต่กี้เพิ่นก็กู้ยากบ่มีกองทุนหลายก็มีกองทุนกขคจของเรานี่ล่ะ เป็นกองทุนแรกที่ ให้เรากู้ได้ ไปเฮ็ดประกอบอาชีพแถม บ่มีดอกเบี้ยอีก สมกับพนากรเราสมกับกระทรวงมหาดไทยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากประสบการณ์นะคะที่พี่ออมได้เล่าสู่พี่ๆน้องๆพัฒนากรฟังนะคะ ในเรื่องของการดำเนินงานหมู่บ้านกขคจกรณีที่เงินทุนเสียหายนะคะ ภายใต้ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการบริหารและการใช้จ่ายเงินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หวังว่า พี่ๆน้องๆพัฒนากรนะคะ จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะมากพอสมควรเนาะค่ะพี่ออมเพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ